ก็ดูสภาพแต่ละคนแล้วกันนะครับ
นั่งอ่ะง่ายสุด
Yes
พี่ตูน
ไม่ไหวละ
เอ้ยยังไงอะยังไงอะมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
มา
บอลไปเล่นใหม่ไป
บอลเริ่มเปียกขนาดเนี้ย
เอาไปรับให้หน่อยไปรับแล้วแค่นี้
อะไรวะผมรู้สึกว่าผมได้น้อยกว่าพี่ว่ะ ผมได้เยอะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ผมอ่ะ
โอ้โหน้อยน้อยน้อยถอดหมวกดิถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวกนึงถอด
หุยปอน แค่นี้เอามาเลย จำนวนนะครับจำนวนน้ำที่ได้มาของทีมแรกโหมีอะไรบ้างไม่รู้ นี่ มาริโมะ มีมาริโมะด้วยโอ้โห มาตาพวกผม เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวรู้ครับว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปนะ
แน่นอนทีมเรา3คนชนะอย่างแน่นอนนะ
จัดไปพี่วิน
เออ
มาแล้วเร็ว
เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหมดใจไม่ได้เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
แพ้ชัวร์ครับแพ้ชัวร์เฮ้ยทำได้เยอะว่ะ เวท เอาไปไปไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว